ส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นอันที่อาจารย์ที่เคยเล่าให้ฟังว่าอาจารย์เขาสอนร่วมกับผมอ่ะเขาก็ไปค้นสมการที่ใช้ในการหา พื้นที่กับปริมาตรของรูปทรงต่างๆนะครับ มารวบรวมไว้ให้นะครับ ก็เนี่ยเอาไปดูได้เอาไว้ใช้อ้างอิงได้นะครับ โอเคไหม แล้วก็ เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอย่างในการขุดบ่อดินนะครับ อันนี้ตั้งใจจะให้ไป ดูเองนะครับ เพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรแหละ มันก็ตรงไปตรงมานะครับ อันนี้เป็นบ่อดินที่ปากบ่อมันเนี่ยกว้าง 6.4 คูณ 6.4 เมตร ขุดลงไปลึก 4 เมตรนะครับ แล้วก็ก้นบ่อก็เป็นเนี่ย 3.6 คูณ 3.6 เมตรนะครับ เขาถามอะไรเอ่ย เขาถาม ปริมาณของดินที่จะต้องขุดออกนะครับ คำว่า earth ตัวนี้มันไม่ได้แปลว่าโลกอย่างเดียวนะครับ earth มันแปลว่าดินได้ด้วยนะ พื้นดินนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเนี่ยดูได้ต้องขุดดินออกมาเป็นปริมาตรเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าสมการเมื่อกี้เลยใช่ไหม แล้วก็คำนวณออกมาให้ได้นะครับ อันนี้ก็ไปดูเองได้นะครับ ส่วน เนี่ยแล้วเดี๋ยวพอเราได้เลขตรงนี้มาใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะไปประเมินได้ไอ อะไรนะรถตักดินที่เราจะไปจ้างเขามาเนี่ยเขาก็จะดูแล้วอ๋อนี่ฉันจะต้องไปขุดดินแก102.6 คิวไว้ ฉันจะเหมาแกคิวละ100 บาท50 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็แล้วแต่ว่าเขาจะคิดยังไงก็คิดเป็นราคาต่อหน่วยไปนะครับ ส่วน เนี่ยเขาก็จะเริ่มซับซ้อนแล้วว่าเนี่ยถ้าก้นบ่อด้านล่างนะจะเทคอนกรีตให้มัน ลึก2 เมตรอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้คอนกรีตเป็นปริมาตรเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับก็ไปคำนวณปริมาตรซ้ำอีกรอบนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตรงไปตรงมาอันนี้ไปดูเองได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นโจทย์เรื่องปริซึมอันนี้ไม่น่ามีอะไรนะปริซึมนี่ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ถามอีก นิดนึงก่อนจะไปลอง ทำสมการเล่นอะไรกันนิดหน่อยนะครับ พื้นที่ผิวข้างของบ่อแบบนี้ เราคำนวณไปทำอะไรอ่ะ พื้นที่ผิวข้างแบบนี้ นึกออกไหมมันถ้าเกิดเราขุดบ่อดินเนี่ยไอ้พื้นที่พวกนี้เราเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง พื้นที่ผิวข้าง มีบ้านใครทำบ่อกุ้งบ่อปลาบ้างไหม เวลาขุดบ่อนี่คุณต้องปูผ้าพลาสติกไหมอ่ะ กันน้ำรั่วอะไรเงี้ยมีไหม มีไหมไม่มีบ้านไหนทำเกษตรกรรมบ้างเลยเหรอไม่มีเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาบ้างเลยเหรอ เวลาเขาขุดบ่อเก็บน้ำอะไรแบบนี้เขาจะต้องปูผ้าพลาสติกไหม ที่เป็นผ้าพลาสติก ดำๆผืนใหญ่ๆอ่ะใช่ไหม สมมุติถ้าคุณจะต้องการจะปูผ้าพลาสติกรองผิวบ่อแล้วก็ก้นบ่ออย่างเงี้ย มันก็หนีไม่พ้นใช่ไหมว่าคุณจะต้องคำนวณพื้นที่ผิวให้เป็นใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณก็จะต้องใช้สมการชุดนี้ใช่ไหม นี่มันก็จะต้องมาคำนวณพื้นที่ผิวให้เป็นด้วยสมการชุดนี้ใช่ไหมครับ โอเคไหม อ่ะมีคำถามอะไรไหมครับเนี่ย พื้นที่ปริมาตร ของรูปร่างรูปทรงต่างๆมีคำถามไหมครับ ยังง่ายอยู่ใช่ไหม